แกงอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาส่องเขียดกันนะครับเพื่อนๆ มีคนส่องอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ ในการส่องเขียดนะครับ เราจะส่องไปที่ตาของเขียดนะครับ <coughs> มีนี่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า เรา มองจากในกล้องไม่เห็นนะครับ ก็คือลักษณะตาของเขียดจะเป็น สีแดงหน่อยนะครับ แล้วก็จะกลมๆ แต่ว่า ถ้ามีแบบเหมือนดาวกระจายจะเป็นน้ำค้างนะครับ จะไม่ใช่ตาของเขียดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือเขียดในนานะครับ แบบนี้นะครับ ไฟสว่างนะครับก็คือ มีคนส่องนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตอนกลางคืนคนก็จะส่องหาเขียด หนึ่งสอง ก็คือมันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้ใหญ่ ส่องเขียดไม่ค่อยมีนะครับ มาส่องปู ก็ปู นี่นะครับเพื่อนๆมีนี่หนึ่งตัว ปูในแม่น้ำ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หาเขียดไม่ได้เราก็หาปูหาปลา ทุกอย่างเราก็เอามาแกงรวมกันได้นะครับ นี่คือปูนาไซส์ใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ ปลาก็มีนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ได้แค่นี้นะเพื่อน ได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ได้ หนึ่งแกงอยู่นะครับ